ผู้มีพระภาคเจ้า
เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชวระนี้
วัดพระธรรมกายได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ โดยถ่ายทอดสดพิธีกรรมผ่านแอปพลิเคชัน Zoom และทางช่อง
ยะมะ
จี บี เอ็น
ตังธัมมังอภิปูชยามิ
เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนที่อยู่ทางบ้าน ได้ร่วมปฏิบัติธรรมและสั่งสมบุญผ่านระบบออนไลน์
ข้าพเจ้าไม่ได้เอง
ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
ด้วยสักการะนี้
สิบเก้า สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าได้กราบอาราธนาพระภาวนาธรรมวิเทศ
ธัมมังนามัสสามิ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ นำปฏิบัติธรรมตามเทปเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ
สุปฏิปันโน สัมมาสัมพุทธัสสะ
เพื่อกลั่นกาย วาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส
เต
น้อมนำใจกลับมาตั้งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด
อาจจะข้ามไหวให้ไว
กลั่นใจให้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น
อย่างสบายสบาย
จากนั้นเป็นการประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสุนีสัจจาชัยนนท์และกัลยาณมิตรนภาวันพิรุณ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย
คงเป็นที่รู้
ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ในภาคบ่ายได้กราบอาราธนาพระจุมพลปุญญพโล
เป็นอาการทางกายทางวาจานะซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของบุคคล
ได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่อง
เกิดขึ้นจาก
สัจจะบารมี
กิเลสบางอย่างเนาะ
ก่อนที่พระภาวนาธรรมวิเทศ
แล้วก็ได้สั่งสมปัญญาเนี่ยมาใช้ในการกำจัด
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านประธานสงฆ์
กิเลสทั้งหลายที่มีอยู่ในตัวของเราให้มันหมดสิ้นไป
จะได้นำนั่งสมาธิกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส
เพราะนั้นทั้งหมดที่ทำมาก็เพียงหวังให้ได้บรรลุ
พร้อมทั้งได้อ่านทบทวนโอวาทถึงการฝึกหยุดใจไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด
แล้วพระองค์ก็ เสด็จ ออกบวช
ในกลางท้องของเรา
แล้วพระองค์ก็
จะตรึกนึกถึงดวงใส
ค้นพบความสุขที่แท้จริง
หรือตรึกนึกถึงพระแก้วใสอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เพื่อให้ใจเราได้กลับมาสู่ที่ตั้งดั้งเดิม
ที่นั่งอยู่บนกองฟางใต้ต้นไม้ บน ไม้สีมหาโพธิ์
ให้หยุดนิ่งๆเบาๆสบายๆ ฝึกให้ติดเป็นนิสัย
โกลิตะ
ให้มีความคุ้นกับศูนย์กลางกาย
อุปติสสะ
เพราะเป็นที่สิงสถิตของพระธรรมกายภายในตัวของเรา
คือชื่อของ พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะตอนก่อนหนุ่ม
ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของพวกเรา
ก็มีความพร้อมนะเกิดใน
สิ่งอื่นไม่ใช่
ครอบครัวของเศรษฐีมหาศาล
เราเกิดมาในแต่ละภพชาติก็เพื่อวัตถุประสงค์นี้
ในพราหมณ์มหาศาล มีบริวาร
ต้องเข้าถึงพระธรรมกายภายในให้ได้
เยอะแยะ
จะได้เป็นเกราะกำบังภัยให้เราได้
เที่ยวเล่น ดูการละเล่น
เพราะชีวิตในสังสารวัฏ
แสวงหาความสุขทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไร ล้วนมีทุกข์มีภัยทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีที่พึ่งของเรา
หาไปแล้วมันก็ไม่ใช่สุขที่ต้องการ
ต้องหาที่พึ่ง
เกิดความเบื่อหน่าย
ต้องรู้จักที่พึ่งที่แท้จริง
แล้วก็ตกลงกัน
ว่ามีเพียงเท่านี้ นอกนั้นไม่ใช่
ว่าจะไปแสวงหา
พระธรรมกายภายในเป็นแหล่งแห่งบุญ
สิ่งที่เป็นความสุข
แหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งความรู้แจ้งที่แท้จริง
ความสุขที่
และแหล่งแห่งอานุภาพอันไม่มีประมาณเพราะฉะนั้นเราอย่าไปแสวงหาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย
เต็มอิ่ม ที่สมบูรณ์ ที่ไม่ต้องแสวงหาอีกแล้ว มันคืออะไร
ให้มีพระธรรมกายภายในเป็นที่พึ่ง
อยู่ที่ไหน
ภัยต่างๆเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลา
หาได้อย่างไร พอตก ตกลงกันแล้วเนี่ย
ช่วงไหนบุญเราหย่อน
ถ้าหาว่าใคร
ภัยมันก็เยอะ
เจอก่อน
ถ้าบุญเราเยอะ ภัยมันก็หย่อน
ต้องมาบอก
นี่เป็นหลักวิชาของชีวิต
กับเพื่อนด้วยนะ
ฉะนั้นการมีพระธรรมกายเป็นที่พึ่ง
แล้วก็แยกย้ายกันไปแสวงหา
จะทำให้เรารู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย
จนทั้งมาเจอ
หนักก็เบา เบาก็หาย ถ้าตายก็ไปดี
เอ่อพระ
เข้าถึงก็มีความสุขทันทีเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่อันไม่มีประมาณ
หนึ่งในปัญจวัคคีย์ กำลังบิณฑบาตอยู่เออไม่ใช่ ใช่ละ ไปฟังธรรม